ปวงข้าพระพุทธเจ้า ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม รำลึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า ผู้บริหารและพนักงานบริษัทเซ้นส์ เอนเตอร์เทนเมนต์ จำกัด
สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง เจ็ด ร่วมกับ Zense Entertainment เสนอ ตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand หนึ่งผู้เข้าแข่งขันจะต้องดวลคำถามกับ สิบ นักสู้ทีละคน หากใครตอบคำถามไม่ได้ จะต้องตกลงจากเวที แต่ถ้าหากผู้เข้าแข่งขันสามารถเอาชนะนักสู้ได้ครบทั้ง สิบ คน รับเงินรางวัลแจ็คพอต หนึ่งล้านบาท
สวัสดีครับพบกับผมวราวุธ เจนธนากุลและนี่คือตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand เวทีนี้ไม่มีที่ยืนสำหรับผู้แพ้ครับหนึ่งผู้แข่งขันที่สามารถเอาชนะสิบนักสู้ของเราได้นะครับรับเงินรางวัลหนึ่งล้านบาทจากไส้กรอกไก่ บี เค พี แต่ตอนนี้นะครับเรายังอยู่ในรอบพิเศษที่เรียกว่ารอบควิกราวนะครับเหลือนักสู้อยู่เพียงสองท่านเท่านั้นก็คือคุณซุปและคุณต่ายหนึ่งในสองคนนี้จะได้เงินสะสมกลับบ้านไปเพียงหนึ่งท่านเท่านั้นแต่จะเป็นใครต้องมาดวลกันต่อเลยนะครับตื่นเต้นไหมฮะคุณซุป
ตื่นเต้นครับผม
ตื่นเต้นมากคุณต่ายแหละครับตื่นเต้นทีเดียววันนี้จะทำได้ดีแค่ไหนมาลุ้นกันต่อเลยคำถามต่อไปเริ่มที่คุณซุปครับถ้าพร้อมสิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับมีความหมายว่าฟุ้งไป
ขจรครับ
ถูกต้องครับ หกหมื่นสองพัน บาทครับมาที่คุณต่ายกันเลยเช่นเดียวกันต้องตอบถูกนะครับเพื่อจะยืนอยู่ตรงนี้ต่อไปสิบวินาทีกับคำถามนี้ของคุณต่ายครับชื่อตัวหมายเสียงที่ใช้บันทึกเสียงดนตรีสากลมีสี่ชนิดเร็วครับเร็วครับเร็วครับ
คเบต
คำเบ็ดถูกต้องครับห้าหกหมื่นสี่พันบาทครับคุณต่ายฮะแต่ละข้อของคุณต่ายนี่จะหัวใจวายเอาโอ้โหมีเส้นยาแดงผ่าแปดไปไม่รู้กี่ครั้งแล้วสำหรับคุณต่ายสะสมตอนนี้ หกหมื่นสี่พัน บาทแล้วครับมาถึงคุณซุปครับจะตอบได้ต่อไปหรือไม่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับมีความหมายว่าหยาบคายมาก
อักขระ
ถูกต้องครับกักขราครับ หกหมื่นหกพัน บาทครับ คนหนึ่งก็เฉียดฉิวคนหนึ่งก็ตอบแบบชิวๆเหลือเกิน กลับมาที่คุณต่ายครับ ความรู้สึกเส้นยาแดงผ่าแปดยังไม่ทันจางหายไปกลับมาอีกแล้วสิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ของคุณต่ายครับสาบานอ้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ลงโทษหากไม่เป็นอย่างที่พูด
สบถ
ถูกต้องครับ หกหมื่นแปดพัน บาทครับ เอาสิเอาสิไม่มีใครยอมใครครับโอ้โหเกิดอะไรขึ้นกับคู่นี้ไม่ยอมกันทีเดียว หกหมื่นแปดพัน บาทอยู่กองกลางแล้วครับกลับมาที่คุณซุปครับ สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ คนที่ตายแล้ววิญญาณกำลังแสวงหาที่เกิดโอ้โหแต่ยังไม่ได้เกิดสัมภเวสีถูกต้องครับ
สัมภเวสีครับ
เจ็ดหมื่น บาทแล้วครับตอนนี้ คุณต่ายครับ จะสะสมเพิ่มได้หรือไม่หรือจะยก เจ็ดหมื่น บาทให้เขาสิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ลำดับในการกำหนดชั้นบุคคล
สามัญชน
ไม่ใช่ครับ เร็วครับ เร็วครับ นึกอะไรได้พูดออกมาครับนึกอะไรได้พูดออกมาหมดเวลาครับโอ้โห คุณซุปตอบว่าได้ไหม
สฐานันดรฐานันดร
ฐานันดรครับ
ฐานันดรนะครับ และเราได้ผู้ชนะในรอบควิกลาวคุณซุปรับ เจ็ดหมื่น บาท เป็นการดวลในรอบควิกราวที่สนุกมากจริงๆนะครับไม่มีใครยอมใครจริงๆ
แต่ก็เก่งนะครับ
คุณต่ายเมื่อสักครู่สิบวินาทีพวกเราไม่รู้เลยนะลุ้นวินาทีสุดท้ายว่าคุณจะพูดออกมาหรือเปล่าฐานันดรนะครับ
ค่ะ
โอ้โห
แต่คำนี้ยากนะครับ
รู้จักคำนี้แต่มันคิดไม่ทันจริงๆ
รู้จักค่ะ ใช่ใช่ถ้ามีเวลามากกว่านี้อาจจะแบบว่าอาจจะเดาไปได้
โอ้โห แต่ถือว่าครั้งนี้เรียกว่ามาอีกครั้งหนึ่งถือว่าทำได้ดีดีขึ้นเยอะเลยนะครับดีมาจนถึงสองคนสุดท้ายนะครับและแบบโอ้โหเฉียดฉิวตลอดเวลา แต่ในเมื่อคุณแพ้ เวทีนี้ไม่มีที่ยืนสำหรับผู้แพ้ครับคุณต่ายฮะฝากผลงานสักนิดนึงให้กับท่านผู้ชมสักนิดนึงได้ไหมครับ
ค่ะ ฝากละครนะคะ ตอนนี้มีหักลิ้นช้างค่ะ แล้วก็เพลิงพระนางค่ะ ทางช่องเจ็ดค่ะ
โอ้โห โอ้ละครฟอร์มยักษ์ทั้งนั้นเลยนะครับตอนนี้พร้อมจะลงไปพระนางข้างล่างก่อนหรือยังครับ พร้อมแล้วเหรอครับทำไมต้องหลับตาด้วยล่ะครับ
เพราะว่าอืม
เราลืมตายิ้มสวยๆให้กับท่านผู้ชมสักนิดหนึ่ง
รู้สึกมีมันมันสั่นนะ
สั่นไปเองยืนสั่นไปเองหรือเปล่า ยืนสั่นไปไม่
ไม่ไม่ไม่รู้สึก รู้สึกว่ามันมันมันมีการขยับ
มันมีการขยับไม่เป็นไรเรายืนนิ่งๆยืนตรงๆสบายๆหายใจลึกๆมันวูบเดียวเท่านั้น โอ้โหได้ เจ็ดหมื่น บาทตอนนี้คิดหรือยังจะเอาไปทำอะไร
ก็ส่วนหนึ่งก็คงมีฉลองกับลูกๆนิดนึงครับผม
อ๋อมีฉลองกันในครอบครัวกับลูกๆด้วย
นิดนึงใช่ครับผม
โอ้โห ฉลองใหญ่เลยนะ
<laughs> นิดนึงครับ
อ่ะก่อนที่คุณจะฉลองผมมีทางเลือกให้คุณ
ครับผม
คุณเลือกที่จะลงเดินธรรมดาลงไปฉลองกับครอบครัวของคุณหรือเลือกที่จะตกลงไปเหมือนคนอื่นๆครับ
ตกครับตก มาที่นี่แล้วต้องตกครับ
มาที่นี่แล้วต้องตกเลือกที่จะตกแล้วคุณพร้อมจะตกหรือยัง
ต้องตกครับ แน่นอนครับ เดี๋ยวนี้เลยครับผม มีอยู่คำหนึ่งครับเกือบแย่ครับผ่านไปมันห้าวินาทีแล้วเหลือห้าวินาทีสุดท้ายเพิ่งนึกออกครับผมคำนี้จำไม่จนวันตายเลยครับ <laughs> คาถาจริงๆใจตั้งใจว่าจะเอาชนะแค่คุณหยกเท่านั้นเองแต่ว่าบังเอิญว่าผ่านมาถึงรอบสุดท้ายรอบคลิกราวครับและเป็นผู้ชนะในที่สุดจนได้นะครับผมเกินความคาดหมายมากๆครับผม
ขอแสดงความยินดีกับแชมป์ของเราในวันนี้ด้วยนะครับ รับไปเลย gift set จากไส้กรอกไก่ บี เค พี
และตอนนี้นะครับสิบนักสู้ชุดใหม่ของเราเตรียมตัวพร้อมอยู่แล้วนะครับและผู้เข้าแข่งขันของเราจะเป็นใครช่วงหน้ารู้แน่นอนหลังเบรกโฆษณาครับ
ไม่อยากรบแต่ถ้าใครขวางทางเงินล้านก็คงต้องจบเหมือนกันเชิญพิสูจน์แรงเหวี่ยงของกระแต พักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาสนุกกันต่อนะครับ สนับสนุนโดยมันฝรั่งทอดกรอบโรเลอร์โคสเตอร์ โตโยต้าวีออส แป้งเด็กจอร์นสันบลอสซัม สนับสนุนโดย French Cafe Rich Espresso แบรนด์รังนกแท้ อาหารเช้าเนสเล่โกโก้ครันช์ซีเรียล whole grain
กลับเข้าสู่ตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand นะครับและตอนนี้นะครับเรียกว่านักสู้ชุดใหม่สิบท่านประจำอยู่ที่ตำแหน่งของตัวเองเรียบร้อยแล้วนะครับในจำนวนนี้เราไปทักทายกับดารานักสู้ของเรากันก่อนดีกว่านะครับท่านแรกคุณซันประชากร
เดี๋ยวพี่ครับ
สวัสดีครับซันครับ โอ้โหทำไมแนะนำคุณแล้วเสียงมันกรี๊ดกราดมันดังอย่างเงี้ยฮะ
ผมจ่ายตังค์เขาไว้ครับพี่เอครับ
โอ้ มาครั้งนี้เป็นยังไงบ้างฮะนี่ครั้งที่เท่าไหร่แล้ว
สามครับพี่เอครับ
ครั้งที่สามแล้ว สองครั้งที่ผ่านมา รู้สึกว่าจะ
ครั้งแรกนี่ตกคนแรกเลยครับพี่เอครับ
อ่าและครั้งที่สองแล้วครับ
ครั้งที่สองเนี่ยผมอยู่สองคนสุดท้ายครับพี่เอครับ
โอ้โห พัฒนาขึ้น
ครับผม
แล้ววันนี้ตั้งใจจะอยู่สักเท่าไหร่ดีคนสุดท้ายเลยไหม
หวังไว้ว่าจะเป็นคนสุดท้ายครับพี่เอครับ
โอ้ หวังว่าจะเป็นคนสุดท้ายของใครบ้างไหม
อ่าน่าจะเป็นคนที่เคยยืนแถวๆนี้ครับ
ดีครับแม่พูดจาดีมากวันนี้ก็ขอให้โชคดีได้คราวหน้ามายืนตรงกลางแล้วกันนะ
ครับผม โหยินดีครับพี่เอครับ
อ่าล่ะครับสั้นประชาก
ครับผมครับ
ร มาทักทายฝั่งนี้กันหน่อยดีกว่านะครับนักแสดงสาวสวยจากช่องเจ็ดสีคุณแพตตี้พิมพาพร สวัสดีครับ น้องแพตตี้นี่เรียกว่าเป็นนักแสดงทางช่องเจ็ดด้วยมีผลงานอะไรที่ผ่านไปนะครับ
ใช่ค่ะ ก็ละครเพิ่งจบไปเรื่องเจ้าบ่าวกลัวฝนกับคุณนายสายลับค่ะ ตอนนี้ก็อัดประกาศเข้ารายการของช่องเจ็ดแล้วก็รอเปิดละครเรื่องใหม่
อ๋อ อ๋อเราเปิดละครเรื่องใหม่อยู่แล้วจริงๆประกาศเข้ารายการตกสิบหยิบล้านบ่อยมาก
ใช่ ใช่ และ ประจำมากๆเลยค่ะ ทุกเดือนเลยเป็นปีแล้ว แล้วก็อยากมาออกมาก
แล้วเห็นเขาตกลงไปเราเราเรารู้สึกแบบไงฮะยังไง
ๆ อยากมาตกบ้างค่ะ
อยากรู้เหลือเกินว่าเวลาเขากรี๊ดกราดเขากลัวกันเนี่ยเกิดอะไรขึ้น
ใช่ มันจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย วันนี้เลยต้อง
อืม
แต่ว่าวันนี้ไม่อยากตก
วันนี้ไม่อยากตกแล้วเตรียมตัวมายังไงบ้างครับ
ไม่อยากตก จริงๆแล้วก็อยากจะบอกว่าไม่ได้เตรียมตัว เพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวแบบว่าตกไปแล้วถ้าบอกแล้วถ้าเราบอกว่าเตรียมตัวใช่ไหมคะ เดี๋ยวมันแบบตกไปเร็วเดี๋ยวเราแบบ
อืมอ๋อปกติเราออกกำลังอะไรบ้างไหมครับ
ไม่ค่อยเลยค่ะ
ไม่ค่อยเลยนะ
ใช่
อ๋อแล้วครับอ่ะยังไงวันนี้
วันนี้ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นมากด้วยอ่ะวันนี้ขอให้น้องแพตตี้โชคดีแล้วกันนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
มาถึงคนนี้ดีกว่าคนนี้ได้ข่าวว่าตอนนี้แบบฟิตและ firm มากขอต้อนรับคุณตีดอกสะเดา
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
ตอนนี้ใช่ไหมฮะที่ผมทักไปนี่ถูกไหมตอนนี้กำลัง
ก็มีออกกำลังกายบ้างครับก็ต้องดูแลสุขภาพนิดนึงช่วงนี้ก็คือมันเข้าพรรษาก็เลยไม่ค่อยดื่มร่างกายเลยดูดีครับ
ครับ ช่วงนี้ต้องดูแลสุขภาพให้ดี
ครับผม
ช่วงนี้ผลงานมีอะไรบ้างครับพี่ตี
ก็ทางช่องเจ็ดก็ละครสี่เรื่องที่รอเขาติดต่อมาครับ
กำลังกำลังโทรเข้ามาใช่ไหม
รอเขาติดต่อตอนนี้เขายังไม่มีใครติดต่อเลยครับ
อ๋อ เขากำลังดูไงเอ๊ะว่าคิวพี่ว่างหรือเปล่า
ครับผมพยายามพยายามฟิตหุ่นดีๆเผื่อจะไปประกบกับพระเอกช่องเจ็ดได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
กะจะประกบใครเวียสุกลวัฒน์หรือยังไงดี
โอ้โหไม่ไหวประกบเขาก็สูงเกินไปอะครับ
อืมอย่างเงี้ยเหรอ
นิววงศกรดีกว่าครับ
อ๋อเอาล่ะวันนี้เตรียมตัวมายังไงบ้างครับพี่ตี
ถามว่าเตรียมตัวมายังไงผมเคยดูที่บ้านนะครับดูแล้วมันรู้สึกว่าเฮ้ยมันตื่นเต้นอีตอนตกเนี่ยมันมัน
ครับ ฮะ ครับ
มันมันดูแล้วมันน่าหวาดเสียวแต่ยังไม่อยากตกนะครับตอนนี้ยังไม่อยากตกนะครับ
ครับ อ๋อ
เอาอยากตกหลังๆคือผ่อนกายอะไรก็แล้วพอสบายๆอย่าไปซีเรียสแต่พอมายืนจริงๆแล้วมันรู้สึกเก่งๆยังไงไม่รู้ครับ
อยากตกหลังๆ อืมเราคิดว่าความอาวุโสของเราวันนี้จะเอาชนะแบบ
โอ้ใช้คำว่าอาวุโสเลยเหรอครับ
ฮะ เราดูบนเวทีแล้วน่าจะพี่ตีนี่แหละฮะ
อย่าใช้คำว่าอาวุโสใช้ว่าคือเกิดมานานดีกว่าครับ
อ๋อ เราจะใช้ประสบการณ์ที่เราเกิดมานานกว่าคนอื่นเขายังไงให้เป็นประโยชน์บ้างวันนี้
ผมว่ามันก็ต้องใช้สมาธิและสติหน่อยแหละครับอืมแล้วก็เขาเรียกอะไรความรู้รอบตัวนะที่ดูดูแล้ว
อืม อ๋อซึ่งเรามีไหมฮะ
ก็มีไม่ไม่เยอะหรอกครับมีไม่เยอะหรอกครับ
ไม่อันนี้เราแกล้งไว้ก่อนไงให้เขาตายใจ
อ๋อกลัวเขาไม่ตายใจเราจะตายเองอะดิครับ
เออ อ๋อ เอาล่ะยังไงวันนี้ขอให้พี่ตีโชคดีแล้วกันขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
มาถึงอีกท่านหนึ่งเลยนักแสดงสาวสวยคนนี้ฟิตและ firm จริงๆคุณฟางพิชยา สวัสดีครับ คนนี้บอกออกกำลังกายหนักมาก
มีค่ะ มีช่วงออกกำลังกายหนักค่ะ
หนักๆนี่คือต้องอาทิตย์ละสักกี่วันกี่ชั่วโมงยังไงฮะ
หลังๆ ช่วงหลังๆ ประมาณอาทิตย์ละสี่วัน แต่ว่าช่วงแรกออกทุกวันเลยค่ะพี่ค่ะเจ็ดวันไม่หยุดเลยช่วงแรกนี่เสพติดมาก
โอ้โห เสพติดเลยนะฮะ
<laughs> เสพติดการออกกำลังกาย
ครับมันมันไม่ได้ว่ามันได้ต้องไปหาเหล็กให้กล้ามเนื้อกินครับ
อืม
<laughs>
นอกจากการออกกำลังแล้วเราต้องเอ่อการทานอาหารอะไรอย่างนี้ต้องมีการควบคุมด้วย
ใช่ใช่ค่ะก็จะดูเรื่องการการทานอาหารด้วยอะค่ะ ก็จะกินแบบว่าไม่ค่อยไม่ค่อยมันไม่ค่อยทอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ทำอาหารเองหมดเลยทุกมื้อ
กิน
เห็นไหม
ชอบ
วันละกี่มื้อครับ
วันละห้ามื้อ
ทานเป็นห้ามื้อมื้อเล็กๆหน่อย
ใช่ค่ะเล็กๆเล็กๆค่ะห้ามื้อใช่ค่ะก็แต่จริง
อืมแล้วก็จะเนี้ย แล้วก็จะหุ่นดีแบบนี้
ใช่ครับ
ๆร่างกายก็รู้สึก fresh นะคะ ทานห้ามื้อคือแบบไม่มีหิว ไม่ต้องอดอาหารอะไรอย่างนี้เลยค่ะ
อืม
แล้วช่วงนี้มีผลงานอะไรบ้างครับกับน้องฟาง
ค่ะ ตอนนี้ก็มีละครค่ะพี่เอค่ะ แล้วก็มีมีละครเรื่องเกมมายา แล้วก็กำลังจะเปิดกล้องเรื่องใหม่เรื่องใจลวงค่ะก็ฝากติดตามด้วย
อ๋อครับ แล้ววันนี้มายืนตรงเวทีตกสิบหยิบล้านรู้สึกอย่างไรบ้าง
ค่ะ เสี่ยวมากเลยค่ะเนี่ย แต่พี่ทีมงานเขาบอกแล้วค่ะว่าแข็งแรงมาก แต่ว่าตอนนี้เรามายืนแล้วก็หวั่นๆเนาะพี่ตีเนาะ
เขาบอกแข็งแรงมากนี่คือพื้นข้างล่างนะฮะแข็งแรงมาก
แข็งแรง ตรงนี้ละคะพี่เอตรงนี้
อ๋อตรงตรงนี้ก็แข็งแรงเป็นบางเวลานะฮะเวลาที่ตอบถูกจะแข็งแรงถ้าตอบผิดเนี่ยมันจะมันจะเริ่มสั่นๆนะครับวันไงวันนี้ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับสำหรับน้องฟางขอบคุณนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
และวันนี้นะครับไปพบกับผู้เข้าแข่งขันของเรานะครับคนนี้เป็นนักร้องสาวสายแดนซ์เลยเรียกได้ว่าเต้นสะบัดจัดหนักจัดเต็มในทุกๆเพลงของเธอกันเลยไปพบกับเขากันเลยครับคุณกระแตอาสยาม
สนับสนุนโดย Vaseline Deep Restore Lotion Samsung Galaxy เอ เก้า Pro
และวันนี้นะครับไปพบกับผู้เข้าแข่งขันของเรานะครับคนนี้เป็นนักร้องสาวสายแดนซ์เลยเรียกได้ว่าเต้นสะบัดจัดหนักจัดเต็มในทุกๆเพลงของเธอกันเลยไปพบกับเขากันเลยครับคุณกระแตอาสยาม สวัสดีครับ ขึ้นมา
ยืมกระโปรงพี่คนนั้นได้ไหมคะ
เดี๋ยวนะคุณโบเหรอฮะ
เปิดมาเมื่อกี้เพลงสะบัดหนูเลย
เออคุณโบนี่จริงๆแต่งตัวนี่เตรียมตัวมารับคุณกระแตใช่ไหมฮะ
ชอบกระโปรง
เป็นแฝดกัน
ใครแฝด
ชุดได้เลย
แฝดหนู
มองไกลๆตอนแรกผมคิดว่าอาภาพรนครสวรรค์ แต่พอมาดูใกล้ๆนี่มันอาภามานครปฐมเลยเนี่ย
คุณโบเต้นอย่างนี้อยากจะเป็นแฝดคุณกระแตนี่คือเต้นเพลงคุณกระแตได้ไหม
โอ้ยสบายเลยค่ะ
อ๋อเหรอ
ขอค่ะ music ค่ะมีกระโปรงแล้วนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
สุดยอด
ท่าเป๊ะมากเลยนะท่า
ท่าเป๊ะมากค่ะแต่แต่ท่านี้ไม่มีนะคะ
ท่าใช่ไหม
ไม่มี
ท่าท่านี้ใช้ได้
ได้เลยค่ะ
ตอนแรกผมก็นึกว่าดูสารคดีแบบช้างตกมันอะไรอย่างนี้อยู่
ชอบ
คิดเหมือนกันเลยครับ
เหมือนไหม
คิดเหมือนกันคิดว่าพังอะไรมันตกมันสักอย่าง
เออ
หนูอาจจะเป็นจิงโจ้ก็ได้
อ๋อจิงโจ้
ค่ะ
อือหือ
น่ารักอ่ะ
เอ๊ะอย่ามองเยอะหนูอาย
ไม่ผมมองด้วยความชื่นชม
ใช่เปล่าชื่นชมหรือสังเวชหนู ตอนนี้หนูก็รู้สึกสังเวชตัวเองมาก
ชื่นชมมาก
ไม่สังเวชช่างสังเกต
อ๋อสังเกต
สังเกตแล้วดูหน้าสังเวช
คุณ กลับมาที่คุณกระแตกันบ้างวันนี้เตรียมตัวมาอย่างไรบ้างครับ
ครับ ก็ได้ได้ดูมาบ้างแล้วค่ะแต่ก็อย่างที่บอกว่า ยากเหมือนกันนะคะบางคำ
อยู่อยู่ที่จังหวะอยู่ที่เอ่อเรียกว่าสติของเรา
ค่ะจะพยายามมีสติให้มากที่สุดปกติไม่ค่อยมีสติอยู่แล้วนะคะ
อ่า โอ้อย่างอย่างนั้นเลยวันนี้ต้องเรียกสติมาเยอะๆนะฮะอย่าไปเสียสมาธิกับคุณโบ นะฮะ
ตื่นเต้น
ผลงานช่วงนี้มีอะไรบ้างกับคุณกระแต
ค่ะตอนนี้ล่าสุดก็เป็นซิงเกิลอ่าซิงเกิลพิเศษนะคะก็เป็นการ feat กันร้องร่วมกันกับน้องหวายนะคะน้องหวายกามิกาเซ่หรือว่าน้องหวาย Yes Music ค่ะในในเพลงเหวี่ยงค่ะก็เพิ่ง
อืม ครับ ครับ เหวี่ยง
on music ไปนะคะตอนนี้ไงก็ฝากติดตามค่ะเพลงนี้เหวี่ยงจริงๆค่ะ
ครับ เหวี่ยงจริงๆนะฮะมีสะบัดแล้วมีเหวี่ยงด้วย
มีเหวี่ยงด้วยค่ะ
โอ้โหมาให้ครบเลยอ่ะวันนี้พร้อมจะเหวี่ยงสิบคนนี้ให้ตกเวทีหรือยังฮะ
อยากจะเหวี่ยงมากเลยค่ะอยากให้ให้ตกจริงๆค่ะจะได้หรือเปล่าไม่รู้
อ่ะ อยู่ที่ความสามารถแล้วถ้าพร้อมแล้วนะครับเกมจะเริ่มขึ้นเมื่อเข้าไปยืนประจำตำแหน่งเชิญเลยครับกระแตอาสยาม หันไปมองรอบๆเลยครับตอนนี้มีสิบนักสู้อยู่รอบตัวคุณคุณจะเลือกหมายเลขใดมาเป็นการดวลครั้งแรกของคุณครับ
โอ้โห โอ้โห เอาใครดี
เลือกหมายเลขหนึ่งเลย อ่ะเดี๋ยว
สุดยอด
แนะนำตัวสักนิดหนึ่งไหม
อ๋อค่ะชื่อโบค่ะบุษราพรหงธัญสวัสดิ์นะคะมีอาชีพเป็นนักแสดงตลกค่ะ
มีอะไรอยากจะบอกคุณกระแตไหม
ก็อยากจะบอกกระแตนิดนึงนะคะว่าว่า พี่เนี่ยทั้งสวยทั้งอร่อยแล้วก็ฉลาดกระแตพลาดมากที่เลือกดวลกับพี่นะคะ
พร้อมจะดวลกับคุณกระแตแล้วหรือยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ
คุณกระแตพร้อมหรือยังครับ
เวลาตอบต้องเต้นสะบัดทุกคำเลยนะคะ
โอ้มันจะลืมคิด
เอาละครับและถ้าพร้อมแล้วนี่คือการดวลครั้งแรกของคุณกระแตอาสยาม นี่คือก้าวแรกสู่เงินล้านของคุณกระแตอาสยามนะครับส่วนคุณโบนักสู้จากทางบ้านสู้เพื่อเงินค่าหัวที่อยู่ข้างหน้าของตัวเองสูงสุดถึง สี่หมื่น บาท
ค่ะ
ใครจะเป็นผู้ชนะในการดวลครั้งนี้คำถามแรกเริ่มที่คุณโบครับ
ค่ะ
ยี่สิบ วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับเอาเท้าเหยียบพื้นแล้วตั้งตัวให้ตรงขึ้นไป
ยืนค่ะ
ถูกต้องครับ โอ้มีสีหน้ามีรอยยิ้ม
ภูมิใจ
ก่อนหน้านี้นี่คือหน้าเครียดตลอดเวลาเลย
ตื่นเต้นค่ะ
เอาละครับกลับมาที่คุณกระแตกันบ้างยี่สิบวินาทีตัวช่วยในการผ่านสามครั้งกับคำถามนี้ครับ ต้องจำใจทำสิ่งที่ไม่อยากจะทำ
ฝืนป่ะ
ถูกต้องครับ แม่มีรอยยิ้มจากทั้งคู่แล้วนะครับตอนนี้เอาละครับผ่านไปคนละหนึ่งคำถามสบายๆ warm up กันไปก่อน
อื
ค่ะ
นะครับ
ม
การแข่งขันเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นนะครับแต่เสียดายวันนี้เวลาหมดลงแล้วต้องมาดวลกันต่อในวันต่อไป
อ้าว
วันนี้ต้องขอขอบคุณยามาฮ่าสินเชื่อบุคคล Promise Toyota Vios ผลิตภัณฑ์แม็กกี้วาสลีนเอสโคลาเนสเล่โกโก้ครันช์ซีเรียลโฮเกรนโอโม่พลัสแป้งเด็กจอร์นสันบลอสซัมครีมเทียมคอฟฟี่ดรีมมี่แบรนด์รังนกแท้และไส้กรอกไก่ บี เค พี ครับ ท่านผู้ชมนะครับที่อยากมาเป็นนักสู้ในรายการนะครับส่งรูปถ่ายพร้อมประวัติของตัวท่านเองมาตามที่อยู่ด้านหน้านี้ได้เลยนะครับเอาละครับกลับมาตามลุ้นตามเชียร์นะครับคุณกระแตอาสยามดวลกับคุณโบนักสู้จากทางบ้านได้ใหม่ทุกเย็นวันจันทร์จนถึงวันศุกร์เวลาดีๆแบบนี้ทางช่องเจ็ดสีกับรายการตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand พบกันใหม่สวัสดีครับ
หนูเข้าใจว่าหนูสวยกว่าเขาเขารับไม่ได้หรอกที่เจอคนสวยกว่า
ชอบสีแดงบอกแล้วหนูเก็บสีแดงทุกคนใครมีสีแดงหนูไล่เก็บหมดเลยค่ะตอนนี้
อ๋อ โอ้โห
ผ่านค่ะ